แต่ตามคุณที่รู้นี่ครับการเรียนรู้ที่ประหยัดเวลาที่สุด คือเรียนจากผู้รู้ อันนี้ผมบอกกันละไหม ตานไม่ต้องไปตามนายโกนายโกนายโกนายฮอครับ ผู้นี้ก็หลงปิดหลงโต๊ะแต่ถ้าตานตาม Google นี่ครับพิมพ์ Google ปั๊บไม่ต้องไปตามใคร มันถ้าชีวิตเราเรารับผิดชอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไล่คนรับผิดชอบตัวเองก็ยังไม่ได้ครับ ถ้าฐานรับผิดชอบตัวเองไม่ได้แต่อยากกินดีรับผิดชอบชีวิตคนอื่น
ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกัน อยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน โควิดสิบเก้าที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้ และดี ด้วยความห่วงใยพี่น้องยิ่งชายอย่าได้เสียฝันคนไทยไม่เคยทิ้งกัน บ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้ โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดหนักขึ้นทุกที